ล้างมือแล้วนะจ๊ะล้างมือแล้วนะจ๊ะ ต้องบอกก่อนจ้ามากินขนมจีนน้ำยามะขามเทศหวานกับปูเป้นะจ๊ะใส่เนื้อปลาเยอะๆปรุงรสตามใจชอบ โอ้ยอย่าให้เล่าแก อร่อย มะขามเทศก็หวานอยู่แล้วเนาะ เราก็ปรุงเป้ก็ปรุงตามใจชอบ อร่อยมาก แซ่บแบบ อืม ใส่เนื้อปลาเยอะๆใส่กระชายเยอะๆนะคะ มากินกับฉันเด้อจีบอกให้จีบอกให้ น่ะเนื้อมะขามเทศหวานหวาน อือ แซ่บจริงๆ บอกว่าเลยว่าแซ่บนัว อือ มาจ้ามาจ้า แซ่บแซ่บ หวานอร่อย อืม แซ่บหลาย <coughs> ผักกันจอง อืม แอบอยู่ข้างล่าง มันทางกระเป๋เด้อมากมาก แกะหมออย่างใหญ่แกเอ้ย มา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 โอ้อ่ะ โอ้อ่ะอืออ้าว โอ้ยอร่อย ดูได้ตัวนี้อย่างเดียวแค่อร่อยละแกเอ้ย แซ่บแซ่บใส่น้ำยากะทิเด้อ โอ้ยแซ่บอีหลี เชิงเผ็ดเชิงเผ็ดเผ็ดหน่อยหนึ่ง มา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  ของแซ่บ ของแซ่บที่เราอยากกินอ่า อืม ดอกกันจองหวานหวาน อืมกินดิบหวานดี มีเยอะ หม้อเบิ่มเลยจ้ะ บอกได้เลยว่าง่า อืม อร่อย เติมอีกนิดเด้อ <laughs> นิดเดียวโอ้ยแซ่บหลาย หวาน หวานอร่อยมันตุ๋ยออร่าออเรอไม่ใช่ <laughs> อูมามิ อืม ดอกหอมด้วย อืม เสียงนก นกกระจิบ มาหาอาหารกิน อืมแซ่บดาเผ็ดดา ล้างมือแล้วเด้อ อีกจักนิดเถอะป่ะ ขอจักนิดเด้อ มันอร่อยแกเอ้ย ขอจักนิด ใส่น้ำพริกหลายๆตามใจชอบ วายเจ๊เอ้ย อร่อยซ่าใจ มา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  อืม อ่า อืม มา อืมแซ่บแซ่บ แซ่บหลาย อืม แซ่บแซ่บ อืมไม่เหมือน อืม อืมดอกกันจองหวานดีแท้ มามามา